ไม่มีบัตรก็ผ่อนได้ เปย์ทันเดอร์ รีวิว สมัคร ผ่อน คืนเงินจบในคลิปเดียว คลิปนี้ก็จะมารีวิว สมัคร ผ่อน คืนเงินจากแอปเงินทันเดอร์นะ ซึ่งเป็นแอปผ่อนสินค้าได้ โดยที่เราไม่ต้องมีบัตรเครดิตนะ ซึ่งเป็นเงินผ่อนในระบบจากธนาคาร SCB หรือไทยพาณิชย์นั่นเอง ใครที่อยากจะดูคลิปแยกๆนะครับ ให้ไปดูใน playlist ได้เลยนะครับ
ยังไงรบกวนกดติดตามช่องผ่อนยืมกู้ทำให้ดูด้วยนะครับ มีอะไรก็สอบถามได้ในคอมเมนต์นะ
เปย์ทันเดอร์เป็นเงินสดเพื่อการผ่อนสินค้าและบริการนะ โดยให้วงเงินสูงสุดถึง สี่หมื่น บาทเลยนะ ดอกเบี้ยประมาณ สองจุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน หรือประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะ ผ่อนได้นานสุด สิบสอง เดือน ไม่มีค่าธรรมเนียมเพิ่มเติม เมื่อผ่อนแล้วเราสามารถรับสินค้าได้ทันทีนะ ไม่ต้องมัดจำ ไม่ต้องค้ำประกัน กติกาเนี่ยคืออายุ ยี่สิบถึงหกสิบห้า ปี มีรายได้ประจำจากการทำงาน อาชีพอิสระ และใช้ statement ออนไลน์ของธนาคาร แปด ธนาคารในการยื่นขอวงเงินนะ ก็บอกเลยนะครับว่ารู้ผลไวมากเลยนะครับ เพียง สิบห้า นาทีเท่านั้น ถ้าสมัครผ่านแล้วนะ ก็สามารถผ่อนสินค้าร้านค้าในเครือได้เลยนะ ซึ่งมีข้อแม้ก็คือธนาคารที่เราสามารถยื่น statement ออนไลน์ได้เนี่ย มีแค่ แปด ธนาคารเท่านั้นนะ นอกจากนั้นไม่สามารถยื่นได้ และที่เขาบอกมาว่าไม่ต้องใช้สลิปเงินเดือนเนี่ย ก็สามารถยื่นขอวงเงินได้เนี่ยก็ต้องมีรายได้เข้าบัญชีอยู่นะครับ ใครรับเงินสดอยู่เนี่ยก็บอกเลยว่าลำบากแน่นอน แล้ววงเงินเนี้ยขอหนึ่งครั้งใช้ได้หนึ่งครั้ง ภายในระยะเวลา สามสิบ วันนะครับ ถ้าเกิดจะใช้เพิ่มหรือใช้ใหม่เนี่ยต้องทำเรื่องใหม่ทั้งหมดนะ แล้วก็ตอนนี้ร้านที่รองรับการใช้ เปย์ทันเดอร์ ในการผ่อนเนี่ยยังมีไม่ค่อยเยอะมากเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ถือว่าเป็นร้านใหญ่พอสมควรอยู่นะ อย่างเช่นเนี่ยในรูปเลยละกันนะ ดี แท็ก I have ซี พี ยู ที จี Phone Galaxy Mobile หรือร้านอื่นๆเนี่ยที่ผมแสดงให้ดูนะครับตอนนี้ก็สำหรับคนที่ต้องการจะซื้อมือถือคอมเนี่ยก็น่าจะเหมาะสุดแล้วนะครับสำหรับการใช้พวกวงเงินผ่อนพวกนี้นะสำหรับวิธีการสมัครแอปเงินทันเดอร์นะครับก่อนอื่นนะครับเราต้องมีบัญชีธนาคาร SCB และมีแอป SCB Easy ก่อนนะครับไม่งั้นเราไม่สามารถสมัครได้นะถ้ามีแอป SCB Easy แล้วเนี่ยให้เราเริ่มต้นได้เลยนะครับก่อนอื่นให้เราไปโหลดแอปเงินทันเดอร์มาก่อนเลยนะโดยแอปที่เราโหลดมาเนี่ยจะต้องเป็นแอปเงินทันเดอร์ของบริษัท SCB Abacus เท่านั้นนะครับซึ่งเป็นลูกของบริษัท SCB ธนาคารไทยพาณิชย์นั่นเองนะแอปอื่นๆไม่ใช่นะครับแค่ชื่อเหมือนกันเฉยๆนะเมื่อเข้ามาแอปครั้งแรกก่อนนะครับก็จะเจอข้อกำหนดและเงื่อนไขการใช้บริการแอปเงินทันเดอร์อ่านให้หมดแล้วก็กดยอมรับนะหน้าต่อมาก็จะเป็นการให้ความยินยอมก็จะมีข้อมูลส่วนบุคคลอ่อนไหววัตถุประสงค์ทางการตลาดเปิดเผยข้อมูลเพื่อวัตถุประสงค์ทางการตลาดเนี่ยก็ให้กดเริ่มความยินยอมนะก็จะเป็นรายละเอียดบอกว่ามีอะไรบ้างที่เราต้องยินยอมบ้างนะโดยข้อมูลส่วนบุคคลอ่อนไหวเนี่ยต้องยินยอมเท่านั้นนะครับไม่สามารถปฏิเสธได้นะ ส่วนวัตถุประสงค์ทางการตลาด และเปิดเผยข้อมูลวัตถุประสงค์ทางการตลาดเนี่ยเราสามารถกดปฏิเสธได้นะครับ ซึ่งเขาบอกว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการพิจารณาสินเชื่อนะ แต่ส่วนตัวผมนี่คืออยินยอมไปให้หมดเลยแล้วกัน มาหน้าเงินทันใจใช้ทันเดอร์นะ ก็จะเป็นรายละเอียดว่ามันมีอะไรบ้างนะ ก็จะบอกแล้วว่าแอปสินเชื่อออนไลน์ ปลอดภัยถูกกฎหมายมีสินเชื่อเงินสดและผ่อนสินค้า โดยสินเชื่อเงินสดชื่อสินเชื่อตั้งหลักเป็นนาโนไฟแนนซ์นะ รู้ผลภายใน สิบห้า นาที รับเงินภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ส่วนสินเชื่อผ่อนสินค้าชื่อ เปย์ทันเด้อ นะ โดยจะได้วงเงินภายใน สิบห้า นาทีนะ และสุดท้ายนะครับ เราสามารถมีโอกาสได้วงเงินเพิ่มด้วยนะ ถ้าเกิดว่าเราจ่ายตรงเวลา เมื่อมาหน้าแรกนะครับ ก็จะเข้าสู่คำว่าท่านไม่ได้เข้าสู่ระบบนะ ก็ให้กดเข้าสู่ระบบเลย กรอกเลขที่บัตรประชาชน ใส่วันเกิด แล้วกดไปต่อ จากนั้นให้ระบุรหัส Laser ไอ ดี ด้านหลังบัตรประชาชนนะ โดยมีทั้งหมด สิบสอง หลักนะ จากนั้นให้ใส่คำนำหน้า ชื่อจริง นามสกุล ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ ใส่ให้ครบแล้วกดต่อไป แล้วก็จะมี pop-up เด้งขึ้นมาให้ตรวจสอบชื่อนามสกุลอีกรอบหนึ่งนะ ก็กดยืนยันไป กรอกเบอร์โทรศัพท์มือถือเพื่อรับ โอ ที พี ใส่ไปให้เรียบร้อย แล้วกดไปต่อ หน้าต่อไปเป็นหน้ารับ โอ ที พี นะ ก็จะได้รับ เอส เอ็ม เอส ที่ส่งมาให้เนี่ย ก็เอารหัส โอ ที พี ที่ได้เนี่ย เอาไปใส่ให้เรียบร้อย แล้วกดไปต่อ มาหน้ายืนยันตัวตนผ่าน เอส ซี บี Easy App นะ ก็ให้กดอนุญาตได้เลยนะ มาหน้าตั้งรหัสพินก็ตั้งให้เรียบร้อยเลยนะ หก หลัก และยืนยันพินให้เสร็จก็จะเข้ามาในสู่ระบบทันที ในหน้านี้ถ้าเรามีสินเชื่อเนี่ยเขาก็จะมีแจ้งขึ้นมาเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดใครยังไม่เคยสมัครมาก่อน หรือสมัครไม่ผ่านเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้เลย ก็ให้กดไปเลือกดูผลิตภัณฑ์สินเชื่อนะครับ ก็ให้เลือกผ่อนสินค้าหรือ เปย์ทันเด้อ เลยนะ ก็จะมีคร่าวๆเลยนะว่ามีอะไรบ้างนะ ดอกเบี้ย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ผ่อนนานสุด สิบสอง เดือน วงเงิน สี่หมื่น บาท ยื่นขออนุมัติภายใน สิบห้า นาทีนะ ซึ่งที่จริงเนี่ยไปยื่นที่หน้าร้านร่วมรายการได้เลยนะครับ ใช้เวลา สิบห้า นาทีค่อนข้างจะเร็วอยู่ จากนั้นก็ให้กดเริ่มขอสินเชื่อได้เลยนะ หน้าเริ่มขอสินเชื่อ เปย์ทันเดอร์ วงเล็บผ่อนสินค้าเนี่ย ก็จะมีแจ้งไว้ด้วยนะว่าไม่ได้รับเงินสดนะครับ ไม่ได้รับเงินสดนะครับ แล้วก็ซื้อได้เฉพาะร้านค้าที่กำหนดเท่านั้น ทำสัญญาเพียงครั้งเดียวด้วย แล้วก็ให้ตรวจสอบชื่อนามสกุลด้วยนะ ถ้าไม่มีอะไรก็ให้กดไปต่อ มาที่หน้าขออนุญาตเข้าถึงข้อมูลมือถือส่วนตัวของท่านนะ ก็ให้กดเริ่ม แล้วก็ให้รอประมวลผลสักพักหนึ่งนะครับ สำหรับคนที่ยังไม่เคยสมัครมาก่อนเนี่ย แอปเงิน ทันเดอร์ เนี่ยจะขออนุญาตหลายอย่างอยู่นะครับ อย่างเช่น ที่อยู่มือถือ รายชื่อติดต่อ การโทร ปฏิทิน รูปภาพ เอส เอ็ม เอส ด้วยนะครับ ต่อมาก็จะเป็นการเข้าถึงข้อมูลการใช้ ก็จะให้ไปที่หน้าตั้งค่า ให้กดแอปเงินทันเดอร์แล้วกดอนุญาตการติดตามใช้งานได้เลยนะ รอสักพักใหญ่ๆนะครับ ก็จะขึ้นว่าท่านเนี่ยได้ทำรายการสำเร็จแล้วก็ให้กดไปต่อได้เลย มาที่หน้า Upload Statement นะ ก็ให้กดอัปโหลดได้เลย โดยแอปเงินทันเดอร์เนี่ยจะรองรับ แปด ธนาคารนะ ซึ่งผมก็ยื่นกสิกรไทยไปให้นะครับ ก็กดอัปโหลด เลือกไฟล์แล้วกดไฟล์ Statement ที่เป็น พี ดี เอฟ จากธนาคารเท่านั้นนะ และกดกรอกรหัสผ่านนะครับ ถ้าเกิดทำเรียบร้อยแล้วเนี่ย มันก็จะขึ้นเป็นเครื่องหมายที่ Statement ย้อนหลัง หก เดือนเป็นสีเขียวและติ๊กถูกทั้งหมดเลยนะ เราสามารถอัพบัญชีธนาคารเยอะๆเลยก็ได้นะครับ เพราะว่ามันมีผลเกี่ยวกับวงเงินที่ได้รับนะครับ เสร็จแล้วก็ให้กดไปต่อเพื่อยืนยันได้เลยนะ หน้าข้อมูลส่วนตัวเนี่ยก็กรอกให้เรียบร้อยเลยนะว่าทำอาชีพอะไร สาขาอาชีพ ชื่อบริษัท ตำแหน่งงาน อายุงาน เบอร์โทรที่ทำงาน แหล่งที่มารายได้ และวันเงินเดือนออก แล้วก็กดไปต่อรายได้รวมต่อเดือนก็ให้ใส่ไปตามจริงนะว่ามีเงินเดือน ค่าคอมมิชชั่น ค้าขายอิสระ รับจ้าง เสร็จแล้วก็กดไปต่อ หนี้สินค่าใช้จ่ายรวมต่อเดือนเนี่ยก็ให้ใส่ตามจริงไปให้หมดนะ กดไปต่อ บุคคลอ้างอิง ความสัมพันธ์อะไร ชื่อ นามสกุล เบอร์ติดต่อ ก็ให้กดไปต่อ ข้อมูลการสมรส สถานภาพสมรส และจำนวนบุตรที่มีนะครับ ใส่เรียบร้อยแล้วกดไปต่อที่อยู่เพื่อการติดต่อและใช้พิจารณาสินเชื่อเนี่ยอยู่ที่ไหนก็ใส่ไปนะ ประเภทบ้านที่อยู่อาศัยเนี่ยเป็นอะไร เป็นคอนโด หรือเป็นบ้าน สถานะเนี่ยว่าเป็นของใครก็กดให้เรียบร้อยแล้วกดไปต่อ ที่อยู่อาศัยก็ให้ใส่ไปให้เรียบร้อยเลยนะครับ แล้วก็กดไปต่อนะ ที่อยู่ตามบัตรประชาชน ถ้าเหมือนที่อยู่ที่ติดต่อได้เนี่ยก็ไม่ต้องใส่นะครับ ก็ให้กดไปต่อได้เลยมาหน้าสรุปข้อมูล ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับ ให้ติ๊กถูก ข้าพเจ้าได้อ่านและเข้าใจข้อตกลงและคำรับรองในการขอใช้บริการสินเชื่อแล้ว จากนั้นกดไปต่อได้เลย รอประมาณ สิบห้า นาทีนะครับ เพื่อพิจารณาผลโดยจะมีผลเนี่ยส่งกลับมาที่อีเมลนะ ก็บอกตรงนะครับว่าผมไม่ผ่านอีกแล้วตัวนี้ แต่ถ้าเกิดใครกู้ผ่านแล้วนะครับ ก็ทำตามต่อได้เลยนะครับ มาที่หน้าเริ่มการทำสัญญานะ โดยเมื่อเราได้วงเงินแล้วอ่ะ ให้เราไปที่ร้านค้าที่ร่วมกับ เปย์ทันเดอร์ ได้เลย เพื่อสั่งสินค้า โดยวงเงินที่ได้เนี่ยจะใช้ได้เพียงครั้งเดียวนะครับ และต้องไม่เกินวงเงินที่อนุมัติ มีอายุเพียง สามสิบ วันเท่านั้น ก็ให้กดจ่ายด้วย เปย์ทันเดอร์ จากนั้นก็กรอกรหัสร้านค้าหรือลิงก์ที่ร้านค้าส่งมาเนี่ย ตรวจสอบข้อมูลให้เรียบร้อยก่อนนะ แล้วกดยืนยันได้เลย เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับการซื้อสินค้าออนไลน์นะ เขาก็จะส่งมาให้เรียบร้อยเลยนะครับไม่ต้องรอนะครับ ไม่ต้องมัดจำอะไรทั้งสิ้นนะ ไม่มีค่าธรรมเนียมด้วยนะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการผ่อนสินค้าแบบไม่มีบัตรเครดิตนะสำหรับการจ่ายเงินค่างวดของเงินทันเดอร์นะ ก็จะแบ่งเป็นสองแบบนะครับ คือจ่ายผ่านแอป เอส ซี บี Easy หรือว่าจ่ายผ่านแอปธนาคารอื่นนะครับ สำหรับวิธีการจ่ายผ่าน เอส ซี บี Easy เนี่ยก็ให้เข้าแอปเงินทันเดอร์ได้เลยนะ แล้วกดปุ่มสินเชื่อที่เราต้องการจะจ่ายเงินนะ แล้วก็กดปุ่มชำระผ่านแอป เอส ซี บี Easy นะ ระบบก็จะพาออกจากแอปเงินทันเดอร์แล้วไปที่ เอส ซี บี Easy แทน ก็ให้กรอกจำนวนเงินที่ต้องชำระ โดยให้ชำระมากกว่าหรือเท่ากับค่างวดที่ต้องจ่ายนะ จากนั้นก็กดยืนยันเพื่อจ่ายเงินค่างวด เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนวิธีการจ่ายเงินผ่านแอปธนาคารอื่นๆเนี่ยก็ให้รอรับ คิว อาร์ Code เพื่อใช้ในการชำระเงินกู้ผ่านใบแจ้งหนี้หรืออีเมลก็ได้นะ โดยให้สแกน คิว อาร์ Code เนี่ยด้วยแอปธนาคารอะไรก็ได้นะ จากนั้นก็ระบุจำนวนเงินที่ต้องการจ่ายโดยจะเท่ากับหรือมากกว่าค่างวดเท่านั้นนะครับ จากนั้นก็ให้ตรวจสอบข้อมูลโดยต้องเป็นบริษัท เอส ซี บี Anacus เท่านั้นนะ บริษัทอื่นไม่ได้นะครับ อย่าจ่ายผิดนะ แล้วก็ยืนยันการจ่ายเงินได้เลยนะ เพียงเท่านี้ก็จะจ่ายเงินเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับคลิปที่เกี่ยวข้องนะครับ ให้ไปดูใน playlist หรือท้ายคลิปนี้ได้เลยนะ ก็จะมีคลิปที่เกี่ยวข้องขึ้นให้อยู่นะ ใครมีข้อสงสัยคำถามอะไรเนี่ย ก็ลองคอมเมนต์ด้านล่างไว้ดูนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าผมเห็นเนี่ย ผมจะพยายามมาตอบให้ได้ทุกคอมเมนต์นะครับ ยังไงสำหรับคลิปนี้รบกวนกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ อย่าลืมกด Subscribe ช่องผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย